สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ ขอหูฟังนิดนึง อีกรอบค่ะ สวัสดีค่ะ อีสานตามฝันยายดาวด้วยค่ะ มื้อนี้สิพามาแพ็ค ผ้าหน้ากากอนามัย ผ้าปิดจมูก แจกพนักงานในออฟฟิศเนาะค่ะ มื้อนี้ยายดาวก็สิเตรียมการแพ็ค ถุงละ5แผ่นนะจ๊ะ เพื่อจะแจกพนักงานในออฟฟิศ และก็ตัวยายดาวเอง ยายดาวก็สิทำการแบบ save ตัวเอง ใส่ถุงมือ ให้เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะ ก็จะมีแบบ2แบบ จะมีแบบสีเขียว จะมีแบบสีเขียวกับสีฟ้าเนาะจ๊ะนะ มาได้จ้า มาซอยกันแพ็ค อันนี้ ทางบริษัทเพิ่นสั่งมาเนาะจ้ะ สั่งมาเพื่อจะแจกพนักงานของเรา ยายดาวก็สิมานั่งทำการแพ็ค ถามว่าพื้นของเรายายดาวสะอาดบ่ยายดาวเฮ็ดความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า เช็ดแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะจ๊ะ อย่าบอกว่าเอามาแพ็คอย่างนี้แล้วมั่นใจได้ยังไงว่าอุปกรณ์ที่เราแพ็คจะสะอาด สะอาดจ้า ล้างแอลกอฮอล์เรียบร้อยจ้ะ เฮ็ดแพ็คละ5แผ่นนะจ๊ะเด้อ จ้ะ แจกทุกอาทิตย์ ก็คือใช้วันละแผ่น จ้ะ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดเลย ลืมคิดพ้อว่าถ้าไลฟ์สดนี่ ไม่ผ่านแน่ๆ อีกแล้วเนี่ย อ๋อ อันนี้4แผ่น <laughs> แต่แล้ว นับเลขตก ใช่ไหม เอาก็5นี่หว่า โอ้ยเนาะ ต้องมีอันไหนสักอันแน่ๆเลย4แผ่น 1 2 3 4 5เอาอันนี้มาได้ไง 1 2 3 4 นี่ไง เดี๋ยวมันจะไม่ครบเนาะ มันจะไม่ครบวันเนาะ เราทำงาน5วัน ก็วันละแผ่น เดี๋ยวมันไม่ครบ ใส่เข้าไปให้มันครบจ้า เสร็จแล้วหนึ่งกล่อง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราทำกล่องก่อน ยายดาวก็ขอฝากคลิปยายดาวด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายดาวเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ยายดาวขอตัวแพ็คหน้ากากต่อไปอีกก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ